รู้ไหมครับว่า เงินไม่ได้วิ่งหนีเรา แต่มันกำลังมองหาคนที่คู่ควรที่จะวิ่งเข้ามาหาต่างหาก สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจุดประกายความคิดครับ วันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อที่หลายคนน่าจะสนใจมากๆเลย นั่นก็คือทำสิ่งนี้เงินวิ่งเข้าหา ฟังดูเหมือนเป็นเคล็ดลับวิเศษ หรือสูตรสำเร็จอะไรบางอย่างใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกถึงแก่นแท้ของความคิด และพฤติกรรมที่ทำให้เงินเลือกที่จะวิ่งเข้ามาหาเราจริง ๆ ครับ เราใช้เวลา 10 นาทีอันมีค่านี้ จุดประกายให้คุณเห็นถึงพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเองครับ เงินในความหมายของผมวันนี้ไม่ได้หมายถึงแค่แบงก์กับเหรียญนะครับ แต่มันคือโอกาส ความมั่งคั่ง ความสำเร็จ และความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตครับ แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้สิ่งเหล่านี้หลั่งไหลเข้ามาหาเรา ผมสรุปมาเป็น 3 แกนหลักๆ ที่คุณผู้ฟังสามารถนำไปปรับใช้ได้ทันที เพื่อสร้างสนามแม่เหล็ก ดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตคุณครับ 1. จุดตั้งต้น การให้คุณค่าคือกุญแจสำคัญ ลองคิดดูสิครับ สินค้าและบริการทุกอย่างที่เราซื้อหามาล้วนแต่มีคุณค่าบางอย่างที่เราต้องการ เมื่อเราจ่ายเงินเพื่อแลกกับสิ่งนั้น นั่นหมายความว่าเรากำลังแลกเปลี่ยนคุณค่ากันอยู่ครับ แล้วทำไมบางคนถึงดูดเงินได้ง่ายกว่าคนอื่นคำตอบคือ เพราะพวกเขาสามารถส่งมอบคุณค่าได้มากกว่านั่นเอง แล้วคุณล่ะครับ มีคุณค่าอะไรที่จะมอบให้โลกใบนี้ได้บ้าง อย่าเพิ่งคิดว่าคุณไม่มีนะครับ ทุกคนมี ลองมองหาจุดแข็ง ความรู้ ความสามารถ หรือแม้แต่ประสบการณ์ที่คุณสั่งสมมาครับ ไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่คุณทำได้ดีและคนอื่นอยากให้ทำ คุณอาจจะเก่งเรื่องการจัดการบ้านให้เป็นระเบียบ การทำบัญชีรายรับรายจ่ายง่าย ๆ การจัดตารางเวลาให้มีประสิทธิภาพ หรือแม้แต่การเป็นผู้ฟังที่ดีที่ให้คำปรึกษาเพื่อนฝูงได้ สิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้อาจเป็นสิ่งที่คนอื่นกำลังต้องการความช่วยเหลืออยู่ครับ ปัญหาที่คุณแก้ได้ มีปัญหาอะไรในสังคมหรือในกลุ่มคนรอบข้าง ที่คุณเห็นและรู้สึกอยากจะช่วยแก้ไขไหมครับ เช่น การช่วยเพื่อนจัดระเบียบเอกสารที่ยุ่งเหยิง การช่วยญาติผู้ใหญ่สอนใช้สมาร์ทโฟน หรือการเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือในชุมชน การแก้ปัญหาให้ผู้อื่นได้ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน คือการสร้างคุณค่าที่เมื่อทำบ่อยๆ เงินก็จะตามมาเองโดยธรรมชาติครับ ความรู้ที่คุณมี คุณมีข้อมูลหรือความเชี่ยวชาญในด้านใดที่คนอื่นยังไม่รู้และต้องการมันบ้าง เช่น การสอนเคล็ดลับการออมเงินง่าย ๆ การแบ่งปันประสบการณ์การทำสวนครัวเล็กๆ ในคอนโด หรือการแนะนำวิธีการดูแลสัตว์เลี้ยงที่ถูกต้อง การแบ่งปันความรู้เหล่านี้ คือการสร้างคุณค่าทางปัญญา ที่สามารถแปลเปลี่ยนเป็นรายได้ และโอกาสมหาศาลได้ครับจำไว้เสมอว่า เงินวิ่งเข้าหาคนที่สร้างคุณค่าให้ผู้อื่นครับ เมื่อเราเริ่มสร้างคุณค่าและส่งมอบคุณค่านั้นออกไปอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นผ่านการทำงานประจำ การทำธุรกิจเสริม หรือแม้แต่การแบ่งปันความรู้ในสังคม เงินก็จะเริ่มไหลเข้ามาในรูปของค่าตอบแทน ความไว้วางใจ และโอกาสใหม่ๆ ที่คุณคาดไม่ถึงครับ 2. พลังขับเคลื่อน ปลูกฝัง growth mindset ไม่หยุดเรียนรู้และปรับตัว โลกทุกวันนี้หมุนเร็วมากครับ อะไรที่เคยเป็นกระแสเมื่อวาน อาจจะล้าสมัยไปแล้วในวันนี้ การยึดติดกับสิ่งเดิมๆ หรือปฏิเสธที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เท่ากับปิดประตูไม่ให้เงินวิ่งเข้ามาหาเราครับ คุณต้องเป็นเหมือนน้ำที่ปรับเปลี่ยนไปตามภาชนะได้ Growth Mindset หรือกรอบความคิดแบบเติบโต คือแนวคิดที่เชื่อว่าความสามารถและสติปัญญาของเราสามารถพัฒนาได้อยู่เสมอ ผ่านความพยายาม การฝึกฝน และการเรียนรู้ นี่คือหัวใจสำคัญของการดึงดูดความมั่งคั่ง ในยุคที่ทุกอย่างไม่แน่นอนครับ เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตลอดเวลา อย่ากลัวที่จะลองทำอะไรที่ไม่เคยทำหรือศึกษาเรื่องที่ไม่เคยรู้ อาจจะเป็นการสมัครคอร์สออนไลน์ฟรีๆ ในสิ่งที่คุณสนใจ หนังสือ พอดแคสต์ วิดีโอสอนงานฝีมือ หรือแม้แต่การพูดคุยกับคนที่คุณชื่นชอบและขอคำแนะนำ นี่คือแหล่งความรู้ชั้นดีที่รอให้คุณไปคว้ามาใช้ ยอมรับความผิดพลาดและเรียนรู้จากมัน เราทุกคนต้องเคยทำผิดพลาดครับ แต่คนที่ประสบความสำเร็จ คือคนที่มองความผิดพลาดไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือบทเรียนอันล้ำค่าที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ฉลาดขึ้น และหาวิธีที่ดีกว่าเดิม ครั้งหน้าคุณจะรู้ว่าควรทำอะไร หรือไม่ควรทำอะไร ปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง ตลาดเปลี่ยน พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยน เทคโนโลยีใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา เราก็ต้องเปลี่ยนตามให้ทันครับ อย่ายึดติดกับวิธีการเดิมๆที่เคยทำมา ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ ลองสิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอ คนที่เปิดรับการเรียนรู้ ไม่หยุดนิ่ง และไม่หยุดพัฒนาตัวเอง จะเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดโอกาสและรายได้ใหม่ๆ เข้ามาหาอยู่เสมอครับ เพราะเขาพร้อมที่จะรับมือ
กับความท้าทายใหม่ๆ ที่เงินมักจะซ่อนอยู่เบื้องหลังเสมอ 3. เครือข่ายแห่งโอกาส สร้างความสัมพันธ์ที่ดีและจริงใจ เงินไม่ได้ลอยมาจากอากาศครับ แต่มันมักจะไหลผ่านผู้คนเสมอ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ลูกค้า คู่ค้า หรือแม้แต่คนรู้จักทั่วไป คือการสร้างสะพานให้เงินเดินทางมาหาเราได้ง่ายขึ้นครับ ลองคิดดูสิครับว่า โอกาสดีๆ ที่เข้ามาในชีวิตคุณ ส่วนใหญ่มาจากไหน มักจะมาจากคนรู้จักใช่ไหมครับ ให้ความสำคัญกับการสร้าง connection อย่างจริงใจ ไม่ใช่แค่การสะสมนามบัตร แต่คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง เข้าใจ ซึ่งกันและกัน เข้าร่วมกิจกรรมที่น่าสนใจ ทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์ ไม่แน่ว่าคนที่คุณพบวันนี้อาจจะเป็นผู้ที่นำโอกาสดีๆ มาให้คุณในวันหน้าก็ได้ครับ เป็นผู้ให้ก่อนเสมอ อย่าเพิ่งคิดถึงแต่การรับประโยชน์จากผู้อื่น ลองคิดดูว่าเราจะช่วยเหลือหรือให้คุณค่ากับคนอื่นได้อย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการให้คำแนะนำ การแบ่งปันความรู้ หรือการเชื่อมโยงคนสองคนที่น่าจะทำงานร่วมกันได้ดีเข้าหากัน เมื่อเราให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ความสัมพันธ์ก็จะแน่นแฟ้น และโอกาสก็จะตามมาเอง รักษาคำพูดและความน่าเชื่อถือ นี่คือหัวใจสำคัญของการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวที่มั่นคง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน จงรักษาคำมั่นสัญญา ตรงต่อเวลา มีความรับผิดชอบ เมื่อเราเป็นคนที่น่าเชื่อถือ คนก็จะไว้วางใจ อยากร่วมงานด้วย อยากส่งต่อโอกาสดีๆ ให้เราครับ จำไว้เสมอว่า เครือข่ายไม่ได้แปลว่ารู้จักคนเยอะครับ แต่มันหมายถึงรู้จักคนที่ใช่ และมีคุณภาพของความสัมพันธ์ที่ดีต่างหาก เครือข่ายที่แข็งแกร่งจะนำพามาซึ่งข้อมูล โอกาส และการสนับสนุนที่คุณอาจไม่สามารถหาได้ด้วยตัวเอง ครับ คุณผู้ฟังทั้งหลาย ทำสิ่งนี้เงินวิ่งเข้าหา ไม่ใช่เวทมนต์หรือเคล็ดลับซับซ้อนอะไรเลยครับ แต่มันคือการปรับเปลี่ยนแนวคิด และพฤติกรรมของเราให้สอดคล้องกับกลไกของโลกแห่งการแลกเปลี่ยน การให้คุณค่า การเรียนรู้ และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ผมอยากให้คุณกลับไปสำรวจตัวเองดูนะครับว่า วันนี้คุณได้ให้คุณค่ามากพอหรือยัง คุณได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอไหม และคุณได้สร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างหรือเปล่า ถ้าคุณเริ่มลงมือทำสามสิ่งนี้อย่างจริงใจ อย่างสม่ำเสมอ ผมเชื่อว่าอีกไม่นานคุณจะสัมผัสได้เลยว่า เงินไม่ได้วิ่งหนีคุณอีกต่อไป แต่มันกำลังวิ่งเข้ามาหาคุณอย่างไม่ขาดสายครับ และขอทิ้งท้ายด้วยคำคมที่ว่า ความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากการอยากได้เงิน แต่เกิดจากการสร้างคุณค่าให้ผู้อื่นจนเงินวิ่งเข้ามาหาเองครับ สำหรับวันนี้จุดประกายความคิดต้องขอลาไปก่อน หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับแรงบันดาลใจ และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องจุดประกายความคิดของเราไว้ เพื่อไม่พลาดทุกแรงบันดาลใจดีๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้นในทุกๆวันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ